3 ร่างกฎหมายร้อนหลังเปิดสภา พรบกัญชาระเบิดเวลา ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภากลับมาเปิดสมัยประชุมกันอีกครั้งตั้งแต่อังคารที่ 1 พฤศจิกายนนี้ และจะปิดสมัยประชุม 28 กุมภาพันธ์ 2566 รวมเวลา 4 เดือน แต่สำหรับสภาการประชุมรอบนี้จะเป็นเทอมสุดท้ายเพราะสภาจะหมดวาระตามอายุขัย 4 ปี ส่วนจะได้อยู่จนครบเทอม หรือพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาก่อนต้องรอติดตาม สำหรับการประชุมสภาและวุฒิสภาในช่วง 4 เดือนหลังเปิดสภาพบว่าร่างพระราชบัญญัติที่ต้องจับตาให้ดี เพราะมีผลทางการเมืองกับทั้งพรรคการเมืองขั้วรัฐบาลและฝ่ายค้าน พบว่ามีรออยู่อย่างน้อย 3 ฉบับ ฉบับแรกก็คือร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตหรือที่เรียกกันในทางการเมืองว่าร่างกฎหมายสุราก้าวหน้า เหตุเพราะผู้เสนอและผลักดันคือสสพรรคก้าวไกลที่นำโดยอดีตคนทำคราฟต์เบียร์เท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกทมพรรคก้าวไกลที่ผลักดันร่างพรบฉบับนี้ จนผ่านเห็นความเห็นชอบจากสภาในวาระแรกมาได้แบบพลิกความคาดหมาย เพราะสสรัฐบาลหลายพรรคแหกโผหนุนโดยโหวตสวนวิปรัฐบาลที่ให้คว่ำตั้งแต่วาระแรกจนสภาตั้งกรรมการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ซึ่งตอนนี้ก็พิจารณาเสร็จสิ้นแล้ว และจะมีการนำเสนอให้สภาพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 โดยอาจไปพิจารณาในการประชุมสภานัดแรก 2 พฤศจิกายน แต่หากไม่ทันอาจเป็นสัปดาห์ถัดไป ทั้งนี้ร่างพรบสุราก้าวหน้าเดิมถูกจับตามองทางการเมืองค่อนข้างสูงเพราะธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทยพบว่ามีเม็ดเงินปีละขั้นต่ำเกือบ 4 แสนล้านบาท โดยร่างดังกล่าว เสนอแก้ไขพรบภาษีสรรพสามิตในลักษณะจะให้ปลดล็อกเรื่องใบอนุญาตในการทำขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นต้องไม่มีการกำหนดทุนจดทะเบียนไม่มีการกำหนดอัตราขั้นต่ำกำลังการผลิตเช่นจากปัจจุบัน การขออนุญาตทำเบียร์ผู้ขอต้องผลิตเบียร์ 10 ล้านลิตรต่อปีเพื่อบรรจุขวดขายก็มีการเสนอแก้ไขให้ปลดล็อกเรื่องนี้ออกไป เส้นทางพรบสุราก้าวหน้ายิ่งตกอยู่ในความสนใจมากขึ้นหลังมีกระแสข่าวมีสัญญาณแรงๆจากแกนนำรัฐบาลไปถึงแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลขอให้ประสานไปยังสสในพรรค ให้คว่ำร่างพรบสุราก้าวหน้ากลางสภาไม่ให้ได้ไปต่อ จนเกิดปฏิกิริยาโต้กลับจากบางฝ่ายโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้าน จึงต้องดูว่าร่างนี้จะผ่านสภาหรือจะโดนคว่ำ และจะมีสสพรรครัฐบาลพรรคไหนกี่คนแหกโผโหวตสวนวิปรัฐบาล ส่วนร่างพรบฉบับที่2ก็คือ ร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชง ซึ่งกรรมาธิการวิสามัญของสภาพิจารณาเสร็จแล้ว หรือที่รู้จักกันก็คือ กฎหมายกัญชาซึ่งพรรคภูมิใจไทยผลักดันมาตลอดเพื่อให้เป็นกฎหมายรองรับการปลดล็อกกัญชาให้เป็นกัญชาทางการแพทย์ อย่างไรก็ตามการผลักดันของภูมิใจไทยต้องสะดุดกลางสภาเพราะสสรัฐบาลด้วยกันเองโดยเฉพาะจากพรรคประชาธิปัตย์ขวางเต็มตัว โดยให้เหตุผลว่าร่างกฎหมายมีปัญหาหลายมาตราจนเกิดการกระทบกระทั่งทางการเมืองระหว่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ในช่วงก่อนปิดสมัยประชุมสภารอบที่แล้ว ถึงขั้นหัวหน้าพรรคทั้งสองแยกเขี้ยวหึ่มใส่กัน ซึ่งตอนนี้ประชาธิปัตย์ยังตั้งป้อมค้านเช่นเดิมทำให้แนวโน้มได้เห็นการเผชิญหน้ากันระหว่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์กลางสภาระหว่างพิจารณาร่างพรบกัญชาในอนาคตอันไกล แต่คาดว่าพลเอกประยุทธ์อาจต้องลงมาหย่าศึกเคลียร์ใจสองพรรคร่วมรัฐบาลก่อนเรื่องบานปลาย ปิดท้ายร่างกฎหมายฉบับที่3ที่อาจเป็นเผือกร้อนต่อจากนี้ก็คือร่างพระราชบัญญัติกองทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาหรือกยศ. ที่ตอนนี้ตัวร่างถูกส่งไปให้วุฒิสภาพิจารณาวาระแรกวันที่1พฤศจิกายนคาดว่าสวคงลงมติรับหลักการแล้วก็ไปแก้ไขเนื้อหาในร่างหลายเรื่องที่สภาส่งมา ภายหลังมีเสียงท้วงติงหลายจุดเช่นเกณฑ์การให้กู้ยืมเงินการชำระเงินกู้ยืมโดยไม่มีดอกเบี้ยโดยคาดว่าหากวุฒิสภาแก้ไขหลายจุดฝ่ายสภาคงไม่ยอม ทำให้แนวโน้มกว่าจะคลอดออกมาได้คงหืดขึ้นคอ ทั้ง3ร่างพรบดังกล่าวคือเรื่องร้อนๆที่รอการพิจารณาของสภาและวุฒิสภาในสมัยประชุมนี้ ที่คาดการได้ยากว่าผลจะออกมาแบบไหน